พูดถึงคุณจุลพันธ์เมื่อวานนี้มีความเดือดในสภาสิ อันเนื่องมาจากกรณีการประชุมสภาเมื่อวานนี้ ขออนุญาตใช้คำว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้ พิจารณาร่างพรบระเบียบราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่ง ผ่านวาระหนึ่งไปแล้ว กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว เข้ามาลงมติ วาระสอง และถ้าครบทุกมาตราจะได้ลงมติวาระสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความกระท่อนกระแท่น คือเหมือนกับกฎหมายอากาศสะอาด
ค่ะ
แต่ละมาตรา โปรดแสดงตน โปรด โหวตลงคะแนน แล้วพออภิปรายมาตราต่อไปจะโหวตโปรดแสดงตน โปรดลงคะแนน คือ ปรากฏว่ามีประเด็นเกี่ยวกับว่าแสดงตนไหมบางพรรคไม่แสดงตนอะไรต่างๆเนี่ยกระทั่งทำให้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นี่ไง ว่าที่หัวหน้าพรรคหรือเปล่า
ค่ะ
สสเชียงใหม่ลุกขึ้นขอหารือว่า
เป็นพรบที่มีความสำคัญครูทั้งประเทศเขารอกันหมดกรรมาธิการทำงานอย่างหนักแต่เวลานี้องค์ประชุมไม่ครบตนได้ข่าวว่าจะมีพรรคฝ่ายค้านยื่นญัตติเรื่องของสแกมเมอร์บางพรรคการเมืองจึงไม่แสดงตนหรือไม่คุณจุลพันธ์ตั้งคำถามนะคะขอให้ท่านประธานช่วยตรวจสอบองค์ประชุมว่าที่นั่งอยู่ใครไม่กดบัตรบ้างสภาจะได้เดินต่อได้เนื่องจากหลังจากนี้จะมีการพิจารณาพรบอสม.ต่อหลังจากนั้นได้ลงมติกันค่ะโดยมีผู้แสดงตน250คน
เกินกึ่งหนึ่งมานิดเดียวไง
และลงมติเห็นด้วยกับมาตราดังกล่าว246คนค่ะ
พอเข้ามาตรา5ปัญหาเดิมอีก
คุณฉลาดนะคะ
ประธานคือฉลาดขามช่วงเนี่ยยังไง
ต้องใช้เวลารอสมาชิกมาแสดงตนเกือบ10นาทีค่ะและกดออดอยู่หลายครั้ง
ทำให้คุณธีรชัยแสนแก้วอุดรธานีเพื่อไทยลุกขึ้นบอกว่าเห็นประธานกดออกมา8ครั้งแล้ว หรือต้องให้กด16ครั้งยากขนาดนั้นเลยเหรอเริ่มรำคาญแล้ว ประธานฉลาดขามช่วงบอกไม่เป็นไรอีกไม่นานขอรอสักครู่หนึ่ง คุณธีรชัยก็ยังแทรกอีกนั่งตลอดกดให้แสดงตนตลอดแล้วเริ่มเลย
ค่ะ
พรรครัฐบาลไปไหน ช่วยมารับผิดชอบองค์ประชุมหน่อย
ให้ตนถามหน่อยถ้าไม่ทำก็ยุบสภาไปเลย
แล้วก็แวะไปที่พรรคประชาชนบอกว่ายังไง
ตนเรียกร้องให้ฝ่ายค้ำคือใช้คำว่าฝ่ายค้ำนะคะเสนอยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วยุบสภาไปเลยกล้าหรือไม่
กล้าไหม
ตนไม่เห็นกลัวยุบวันไหนก็เลือกวันนั้นนั่นแหละ
นี่คุณฉลาดพยายามจะบอกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกไม่นานกดรอบที่9แล้ว ระหว่างนั้นรออีก
ค่ะ
คุณพันสิริคุณนาสิริสสสุโขทัยพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นน้องสาวของประธานกรรมาธิการเกี่ยวกับกฎหมายอสมสมศักดิ์เทพสุทิน ซึ่งรอคิวอยู่
ค่ะ
คุณพันสิริบอกหลังพรบฉบับนี้จะมีพรบอสมต่อ สมาชิกรัฐบาลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงไหนสสรัฐบาลให้รีบเข้ามารับประชุมโดยด่วน คุณฉลาดกดออดอีกครั้งที่เป็นครั้งที่10
ค่ะ
เพื่อนสมาชิกที่อยู่ด้านนอกตอนนี้เพื่อนรออยู่ เรารอได้ขอให้รอเพื่อนที่ใช้เวลาในการเข้ามา
ขอเชิญท่านใช้สิทธิ์ ออกเสียงลงคะแนนครับ
ระหว่างนั้นองค์ประชุมครบปิดการแสดงตนขานตัวเลข 247
เชิญครับ
ค่ะ
โหวตเวทอีกพอดี
ค่ะ
มาตราต่อไปกระท่อนกระแท่นเหมือนเดิมใช้เวลาเกือบ 1 ชั่วโมงในการแสดงตนกับลงมติ
ทุกท่านใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนนั้นครับ
และนี่ทำให้สสฝ่ายค้านต่างสลับกันลุกขึ้นมาหารือประธานในที่ประชุม ฝ่ายค้านนี่คงหมายถึงเพื่อไทยใช่ไหม
ขอเชิญท่านสมาชิก ใช้สิทธิ์แสดงตน
ศิรสิทธิ์เลิศด้วยลาภโคราช
โปรดเสียบบัตรและกดปุ่มแสดงตนครับ
หารือว่าได้รับโทรศัพท์จากประชาชนในพื้นที่ถามผมว่าสภาเกิดอะไรขึ้น
ท่านประธานที่เคารพศิรสิทธิ์เลิศดุลาผู้แทนราษฎร
เสียงออดดังเหมือนเสียงไฟไหม้
เขตปากช่องครับ
ออด
ท่านประธานครับผมได้รับโทรศัพท์จากพี่น้องประชาชนคนโคราช
สภาไฟไหม้ทั้งวันเลยเหรอ ไม่ต้องกดก็ได้เรารอกันอยู่
อะไรขึ้นที่สภา
กดแล้วเหมือนไฟไหม้
เสียงออดเนี่ยเหมือนเสียงไฟ
ค่ะ
การประชุมเนี่ยเป็นที่หน้าที่ของสสนะ
ไหม้เลยท่านประธานครับ ไม่ต้องกดก็ได้นะครับรู้กันอยู่รออยู่ครับ
ไม่ใช่ประชาชนโทรมาถามว่าไฟไหม้สภาเหรอ
ท่านประธานครับ
ขอความกรุณาสมาชิกให้ความสำคัญ
การประชุมเนี่ย ถือว่าเป็นหน้าที่หลักของผู้แทนราษฎร
ตอนนี้เปลี่ยนประธานแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่ให้พี่น้องประชาชนคนโคราชโทรมาถามขอเชิญท่านใช้สิทธิ์
คุณชัยยาพรหมา ทำหน้าที่ประธานชี้แจงว่า เรียกเข้าห้องประชุมก็ต้องกดออด
คะแนนครับ
ค่ะ
ผมก็นั่งรอเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ท่านประธานครับ 498เห็นด้วยครับ
อาด ศาสวัสดิ์คุ้มคงสสชลบุรีพรรคประชาชนขอหารือ ประธานลองตรวจสอบระบบแสดงตัว
ทุกท่านใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนนั้นครับ
เพราะทุกคนในสภาแห่งนี้กินภาษีประชาชน น่าจะมีสมจิตสำนึกมาลงมติไม่น่าต้องรอนานขนาดนี้เครื่องมีปัญหาหรือเปล่าเริ่มโทษเครื่องละ
ขอเชิญท่านสมาชิก ใช้สิทธิ์แสดงตน
ค่ะ
คุณชัยยาประธานบอกเครื่องไม่มีปัญหาหรอกครับ
โปรดเสียบบัตรและกดปุ่มแสดงตนครับ เชิญครับ
คนมีปัญหา เท่านั้นเอง เบรกบรรยากาศตึงเครียดคือมีเสียงหัวเราะเกิดขึ้น หลังลงมติเสร็จ
ขอเชิญครับ
คุณชัยยาประธานบอกเป็นไงครับต่อไหมต่อนะต่อก็อย่าให้รอนานนะสสภูมิใจไทยมาบ้าง
โปรดใช้สิทธิ์แสดงตน
ค่ะ
ทักท้วงเรื่องการพิจารณากฎหมายอสมต่อ เนื่องจากมีอสมมารอที่สภา พรรคเพื่อไทยเห็นด้วย
ที่จะให้มีการพิจารณาต่อนะคะจึงขอให้ประธานพิจารณาเรื่องนี้ด้วย
ขณะที่คุณประกรณ์วุฒิคือมันมีเค้าลาง
ขอเชิญท่านใช้สิทธิ์
ที่จะเสนอ
ออกเสียงลงคะแนนครับ
เรื่องสแกมเมอร์แทรก หมายถึงญัตติสแกมเมอร์แทรก
ท่านประธาน 498เห็นด้วย
เสร็จจากเรื่องครูกฎหมายนี้ก่อนไปอสมเนี่ยมีสแกมเมอร์
เชิญครับ
คุณประกรณ์วุฒิประธานวิปฝ่ายค้านก็ทักท้วงว่าไม่ได้ขัดข้อง แต่เพื่อสมาชิกทั้งสองพรรคที่พูดน่ะ
เดี๋ยวให้ท่านประกรณ์วุฒิเสร็จก่อนเอา
ก็ประมาณว่าเอากล้องแพนมาเลยแพน
ให้จบด้วย
ผมไม่ได้มีปัญหาที่จะ
มาเลย
เหลือส
ไปต่อนะครับ
ทั้งสองพรรค
สกี่คน
แต่
ที่พูด
ว่า
ถ้าท่านประธาน
ก็หมายถึงภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ย
อย่างนี้ได้ไหมฮะท่านประกรณ์
ค่ะ
เหลืออยู่กี่คน
วุฒิแล้วก็ทุกฝ่ายนะครับ
กล้องแพนมาดู
วิปทุกฝ่ายเนี่ยคุยกันได้ไหมฮะว่าจะเอายังไงผม
คุณจุลพันธ์ว่าที่หัวหน้าเพื่อไทยบอก
จะปฏิบัติตาม
เรียกมารยาทกลับมาด้วย เอาเกิดการโต้เถียงกระทั่งสุดท้าย
คุยกันก่อนได้ไหมท่านประกรณ์วุฒิท่านจุลพันธ์
ประธานในที่ประชุม
ท่านพลพีฮะ
เอาไปคุยกันก่อนนะคุยกันพรุ่งนี้ก็ได้ปิดประชุม
ความกรุณาได้คุยกันก่อนได้ไหมว่าจะเอายังไง
พรรคที่สอง
เวลานี้เนี่ยองค์ประชุมไม่ครบ ผมได้ข่าวว่าเพราะมีพรรคการเมือง ฝ่ายค้านเนี่ยนะครับจะยื่นญัตติเกี่ยวกับเรื่องของสแกมเมอร์ นะครับบางพรรคการเมืองก็เลยไม่แสดงตนหรือไม่ ท่านประธานช่วยตรวจสอบองค์ประชุมหน่อยครับว่า เวลานี้เนี่ยที่นั่งกันอยู่เนี่ยใครไม่กดบัตรบ้างนะครับสภาจะได้เดินต่อได้
ผมเห็นท่านประธานนี่กดออดมา ประมาณ8 ครั้งแล้วครับ หรือจะให้ท่านประธานกดออดประมาณสัก16 ครั้ง มันยากเย็นขนาดนั้นเลยครับ ผมก็เริ่มรำคาญแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับอีกไม่นานครับ
ครับ
รอสักครู่
คนนั่งก็นั่งอยู่ตลอด แล้วพรรครัฐบาล311 คนไปไหน ให้ผมถามซะหน่อย ถามซะหน่อย ถ้าไม่ทางก็ยุบสภาซะเลยครับ ผมเรียกร้องให้ฝ่ายค้ำนะเสนอยื่นญัตติอภิปรายไว้วางใจแล้วยุบสภาไปเลยครับผมไม่เห็นกลัวเลยยุบวันไหนก็เลือกวันนั้นนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โดยกฎหมายนี่ถ้ายุบสภาต้องเลือกตั้งใหม่อยู่แล้ว นะครับยุบเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะครับนั่น ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ผมกดออดครั้งที่9ครับ
ท่านประธานครับผมได้รับโทรศัพท์จากพี่น้องประชาชนคนโคราช เขาบอกเกิดอะไรขึ้นที่สภาครับท่านประธานเสียงออดเนี่ยเหมือนเสียงไฟไหม้เลยท่านประธานครับไม่ต้องกดก็ได้มั้งครับรู้กันอยู่รออยู่ครับ
อันนี้เพื่อนรออยู่นะครับ เพื่อนรออยู่ครับเชิญครับ
มันทำไมถึงเชิญยากเย็นจังกับโฆษกงานวัดเนี่ยนะประกาศอยู่อย่างนี้ก็จนแล้วจนรอด งานวัดเรายังประกาศหาง่ายครับผู้ใหญ่บ้านประกาศแต่นี่สภาผู้แทนราษฎรแท้ๆยุบสภาเถอะครับ ยุบเถอะครับ
ใจเย็นใจเย็น
ยุบเถอะครับ
ตรวจสอบ ระบบแสดงตนดูหน่อยไหมครับเพราะว่า ผมคิดว่า ผู้แทนราษฎรในสภาแห่งนี้ครับทุกคนก็กินภาษีประชาชนน่าจะทุกคนน่าจะมีจิตสำนึกในการ มาลงโหวตกฎหมายอยู่แล้วครับไม่น่าจะต้องรอนานขนาดนี้ครับเครื่อง แสดงตนอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าครับ
เครื่องไม่มีปัญหาแล้วครับคนนะมีปัญหา
ถามแรกเลยนะครับสองพรรคที่พูดอยู่เนี่ย เหลือสสอยู่กี่คนครับ ให้กล้องแพนมาดูก็ได้นะครับ ว่าพรรคแรกที่พูดว่าจะทำเพื่ออสมเนี่ยเหลือสสกี่คนพรรคที่สองที่พูดว่าจะทำเพื่ออสมและจะให้เข้าเลยเนี่ยเหลือสสกี่คน
ท่านประธานที่เคารพครับผมจุลพันธ์ ปนวิวัฒน์ครับประท้วงครับ
ท่านทีละท่าน
ผมไม่มีปัญหานะครับไปต่อก็ได้นะครับ
กรุณาเรียกมารยาทคืนมาด้วยนะครับท่านประธานวิปฝ่ายค้าน
พอละ ท่านจุลพันธ์
ผมไม่ได้มีปัญหาที่จะไปต่อนะครับ
คุยกันก่อนได้ไหมท่านประกรณ์วุฒิท่านจุลพันธ์ ท่านพลพีฮะขอความกรุณาได้คุยกันก่อนได้ไหมว่าจะเอายังไง
มาริกาจิรพันธ์วันนี้คืออย่างนี้ท่านประธาน
อ๋อท่านรัฐมนตรีเชิญฮะท่านเปิ้ล
มี <laughs> ด้วยความเคารพทุกๆพรรคเข้าใจได้ว่าทุกคนน่ะ เห็นแก่ประโยชน์ของอสมแต่ท่านประธานคะขณะนี้ท่านกรรมาธิการอสมไม่อยู่แล้วนะคะงั้นเชิญท่านประธานปิดการประชุมค่ะ
ท่านประธานครับ
นี่ท่านประธานกรรมาธิการท่านนั่งรออยู่ครับจุลพันธ์ฮะท่านจุลพันธ์เชิญฮะ
ท่านประธานครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่ในประเด็นแรกนะครับทางสมาชิกของพรรคเพื่อไทยทำงานด้วยความเข้มแข็งมาโดยตลอดนะครับขอความกรุณารักษามารยาทเวลาทำงานท่านประธานครับท่านประธานกรรมาธิการท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินก็เข้ามาอยู่ในที่ประชุมแล้วพร้อมที่จะเข้าสู่ญัตตินะครับก็ขอความกรุณาว่าแค่เข้าญัตติไว้เราก็รู้กันอยู่ว่าพรบนี้มี ความยาวค่อนข้างพอสมควรนะครับใช้เวลาเนี้ยทุ่มกว่ายังไงก็ไม่จบแต่อย่างน้อยเนี่ยเราจั่วหัวไว้
ลองคุยกันดีกว่าไหมฮะ
ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ท่านรังสิมันฮะครับเชิญครับ
ด้วยความเคารพนะครับวันนี้สสพรรคประชาชนเราพร้อมทำงาน นะครับจริงๆเนี่ยเราก็เป็นห่วงเรื่ององค์ประชุมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มีการพูดคุยว่าหนึ่งในเรื่องนะครับที่จะมาช่วยบรรเทาบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยที่จะพอเป็นไปได้ก็คือเรื่องของปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบาย ของรัฐบาลที่เป็นวาระแห่งชาติทางผมนะครับพร้อมฮะถ้าจะเอาพรบอสมให้จบแล้วต่อด้วยเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยผมพร้อมที่จะทำหน้าที่ข้อมูลทุกอย่างเตรียมพร้อมในการอภิปราย แต่ว่าปัญหาก็คือว่าเรายอมรับกันตรงไปตรงมาไหมครับ ว่าตกลงเนี่ยไอ้ซีกทางเนี้ยยืนกันหนาแน่นเนี่ย นะครับแล้วซีกทางนู้นเนี่ยว่างเปล่าเนี่ยถ้าคำถามนี้ถามกันไม่ได้แล้วมาตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องมารยาทเนี่ยพวกเราไม่ยอม ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะทำหน้าที่จะไปต่อทางเราพรรคประชาชนเราพร้อมฮะแต่ขอร้องนะครับเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับมารยาทคนที่ไม่มารยาทไม่มีมารยาทที่สุดคือคนที่ไม่ทำหน้าที่ในการประชุมสภา
คุยกันก่อนดีไหมฮะ พรุ่งนี้ค่อยคุยกันดีกว่ามั้งครับครับได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับวันนี้นะครับผมขอปิดประชุมครับเชิญนะ
นะ
ค่ะ
แล้วฟังประชุมสภาสมมุตินะ ไอ้ไฟไหม้สภาเหรอ สุดท้าย ไอ้ประโยคทิ้งท้ายก็คือว่าพรรคแรกที่ออกมาพูดว่าเร่งดำเนินการอสมมารออยู่ หมายถึงมีผู้แทนอสมมาด้วย
ขอเชิญท่านใช้สิทธิ์ ออกเสียงลงคะแนนครับ
ใช่ค่ะ
พรรคที่สองคือพรรคเพื่อไทย ให้พิจารณาดำเนินการเถอะจะได้เข้าเรื่องกฎหมายอสม สุดท้าย ฝั่งพรรคประชาชน บอกว่าไอ้ที่ออกมาเรียกร้องอ่ะประกรณ์วุฒิไง
ท่านใช้สิทธิ์ ออกเสียงลงคะแนนนะครับ
ค่ะ
กล้องแพนมา ไอ้ สองพรรคนั้นเนี่ย มีมาเท่าไหร่ไอ้ฝั่งนี้เนี่ยพร้อม ไม่ขัดข้องหรอกไม่ต้องมาอ้างว่ามีวัติสแกมเมอร์ของพรรคประชาชนแทรก
ขอเชิญสมาชิก โปรดเสียบบัตร
ต่อก็ได้อสม
แสดงตนครับ
แต่ดูตัวเองซะก่อน ฝั่งนั้นภูมิใจไทย ท่านรัฐมนตรีช่วยคมนาคมมาริกาจิรพันธ์วานิชใช่ไหม
เชิญนะครับ โปรดใช้สิทธิ์แสดงตน
ลุกขึ้นมาบอกประธานกรรมาธิการไม่อยู่แล้วปิดประชุมเลยค่ะ ประธานกรรมาธิการก็คืออดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขสมศักดิ์เทพสุทิน เขาจะว่าจากวานัสอาจจะไปฉี่
ค่ะ
หรือยังไงเดินกลับเข้ามา คุณจุลพันธ์บอกนี่ไงมาอยู่จั่วหัวไว้หน่อย ปิดประชุม หลังเหตุการณ์นี้คุณสมศักดิ์เทพสุทิน ประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณากฎหมายอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านหรืออสม บอกนะครับ คือ ดูเหมือนจะมีความพยายามจะถ่วงเวลา ไม่ให้กฎหมายนี้ผ่านสภา โดยวาระ 4.6 เรื่องพรบครูใช้เวลามาก ทั้งที่มีไม่กี่มาตรา และสสส่วนใหญ่ไม่เข้าประชุม ถ่วงเวลาพิจารณา บางครั้งเข้าไปยกมือให้มาตราต่อไปก็ถ่วงเวลาอีก นอกจากนี้ ยังมีการเสนอยติด่วนด้วยวาจาเรื่องสแกมเมอร์ ทำให้ตัวแทนอสม6จังหวัดที่มาร่วมฟังเนี่ยเสียเวลาทั้งวันแล้วไม่ได้เข้า คุณสมศักดิ์บอกว่าในนามประธานกรรมาธิการวิสามัญ ที่ผ่านมากรรมาธิการพิจารณาอย่างราบรื่นมีทั้งหมด7ร่าง7ร่าง 7พรรคหรือ6พรรค1ครม.มี6ร่างลักษณะคล้ายกัน
ค่ะ
แต่มี1ร่างของพรรคส้มคือพรรคประชาชนมีความแตกต่าง แต่กรรมาธิการก็ยึดเอาร่างพรรคประชาชนเป็นหลักในการพิจารณา เพียงแต่มีการปรับแก้เนื้อหาบางส่วนให้สอดคล้องกับความต้องการของอสม.คุณสมศักดิ์บอกผมสันนิษฐานว่า
เหตุผลที่มีการดึงร่างเอาไว้เพราะมีการปรับแก้และไม่สอดคล้องกับเนื้อหาที่เหลือประกอบกับจะมีการเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องสแกมเมอร์เข้ามาค่ะ
ทำให้หลายพรรค
ไม่สบายใจไม่อยากให้พูดถึงสแกมเมอร์และไม่อยากให้ร่างอสม.ผ่านสภาโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่อสม.ทั้งประเทศรอที่จะใช้กฎหมายฉบับนี้อยู่ตนเองจึงต้องการให้อสม.ได้รับรู้ว่าปัญหาอุปสรรคคืออะไร
หมายความว่าจริงๆเอาร่างพรรคประชาชนเป็นหลักแล้วแต่มีการปรับแก้บ้าง
ค่ะ
รวมถึงมีญัตติสแกมเมอร์เข้ามา หลายพรรคเกิดไม่อยากพูดเรื่องสแกมเมอร์ และก็ไม่อยากให้ร่างอสมผ่านสภา ไม่คำนึงถึงอสมที่เขารออยู่ คุณสมศักดิ์บอกว่าร่างฉบับนี้หมายถึงอสม มีประชาชนแสดงความเห็นถึง 300,000 เห็นด้วย 89% 11% ก็ไม่ใช่ไม่เห็นด้วย เพียงแต่ให้ข้อติติงเรื่องการเกษียณอายุหรือการเริ่มทำงานอสมซึ่งก็เราก็ปรับแก้ให้แล้ว ทั้งนี้พรบหรือกฎหมายน้อยมากที่ประชาชนจำนวนมากสนใจขนาดนี้ แสดงว่าอสมสนใจ ขอให้สสทุกพรรค ได้คิดว่าการกระทำของพวกท่านเมื่อวานนี้เป็นปัญหากับอสมไหม ขอให้ทำงานแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งเมื่อเปิดสภาในเดือนธันวาคม
อย่างไรก็ตามตนคิดว่าเมื่อมีการยุบสภาในวันที่ 31 มกราคม 69 เป็นไปได้หรือไม่ว่าการที่แก้ไขไปทำให้เขาเสียความรู้สึกหรือเสียหน้าจึงทำให้ล่าช้าออกไปอีกค่ะ
อันนี้หมายถึงก็มองที่เจ้าของร่างหลักใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ถามว่ายังมั่นใจไหมว่ากฎหมายฉบับนี้จะผ่านสภาในสมัยประชุมหน้าคุณสมศักดิ์บอกว่าหากผ่านสภาก็ยังติดเงื่อนเวลาการพิจารณาในชั้นวุฒิสภาอีกเพราะว่าเรามีเวลาไม่เหลือไม่ถึง1เดือนที่จะยุบสภาแล้ว
ถ้าผ่านวาระ3ได้เมื่อวานนี้เนี่ย
ค่ะ
และอยู่ในการพิจารณาของสวอีก1เดือน เปิดสมัยประชุมก็มีโอกาสจะผ่านและประกาศใช้ได้ ตนคำนวณไทม์ไลน์ไว้หมดแล้ว ทั้งนี้ ถ้าต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่หมายถึงว่าถ้ามันยังไม่ผ่านวุฒิสภา ถ้ายุบสภากฎหมายมันจะตกเลย
ค่ะ
ต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่ชั้นคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลหน้าเลย กว่าจะผ่านไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันมีกับดักการเมืองและกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นตัวแปร ทั้งนี้ ฟังเสียงสักหน่อย
ผมคิดอย่างนี้นะว่า คือพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ
ที่มีร่าง
เหลือกี่คนเนี่ย
หลักเนี่ยแต่มันถูกปรับเปลี่ยนชื่ออะไรต่างๆเขา
ใกล้แล้ว ครับก็ถ้า
อาจจะมีความรู้สึกว่าเสียความรู้สึกหรือเปล่า
ไม่มีเพิ่มเติมนะครับผมขอปิดการแสดงตนครับส่งผลครับ
นะครับ นะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอะไรต่างๆเหล่านั้นนะก็เลยพยายาม
จำนวนผู้เข้าประชุม 253 บวกอีก 2นะครับเป็น250 ประชุมนะครับต่อไปจะถามมตินะครับว่า
ให้มันช้า ความจริง ในเนื้อในของมันเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายเลยเพียงแต่ว่า
ท่านสมาชิก จะเห็นด้วย กับกรรมาธิการที่ให้ตัดออกทั้งมาตราหรือไม่นะครับ
เรายังไปเร็วกันไปหรือไม่ในขณะนั้นที่เจ้าของ
ถ้าเห็นด้วยโปรดกดปุ่มเห็นด้วย
กฎหมายเขาไม่ต้องการเขาอยากเป็นแค่จิตอาสานะครับก็เราก็ปรับตามแนวทางต่างๆแล้วมันก็เหมือนกันกับร่างอื่นๆ6 ร่างนะครับ
ถ้าไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการคือให้คงไว้ตามร่างเดิมกดปุ่มไม่เห็นด้วย ถ้าเห็นควรงดออกเสียงโปรดกดปุ่มงดออกเสียงครับ
และในขณะเดียวกันก็มี
เชิญท่านสมาชิกใช้สิทธิ์ลงคะแนนครับ เห็นด้วยกับกรรมาธิการคือให้ตัดออกทั้งมาตรากดปุ่มเห็นด้วย
พรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งที่ไม่อยากให้เขายื่น ญัตติด่วนเป็นเรื่องสแกมเมอร์
ถ้าไม่เห็นด้วยนะครับคือให้คงไว้ตามร่างเดิมกดปุ่มไม่เห็นด้วย
นะเพราะพรรค การเมืองบางพรรคก็จะเอาสแกมเมอร์มายื่นเพื่อตัดเวลาตรงนี้เพื่อไม่อยากให้
ถ้าเห็นควรงดออกเสียงโปรดกดปุ่มงดออกเสียงครับเชิญท่านใช้สิทธิ์ลงคะแนนครับ
พรบนี้ เข้ามาพิจารณาเร็วไป แนวทางของสัจจวาจาของรัฐบาลเนี่ยเขาจะยุบสภาวันที่31มกราคมนะฮะก็ดึงไป เป็นไปได้ไหม นะเป็นไปได้ไหมว่าถ่วงเวลาเพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกว่ามันเสียหน้าหรืออะไรเนี่ย
นี่ฮะ ทั้งหลายทั้งปวง มีประธานชมรมอสม.ภาคอีสานวิไล วัน ธงสันเทีย บอก คาดหวังมากเลยจะเข้าสภาได้เมื่อวานแต่ไม่ได้เข้า เริ่มต้นเนี่ยมี7ร่าง ก็ไม่ได้คัดค้านร่างพรรคประชาชนที่เป็นร่างหลักและไม่ได้ตัดทั้งหมด ก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมให้สอดคล้อง กับการทำงานของอสม.ประเทศไทยมีอสม.ล้านกว่าคน ทุกคนรอกฎหมายรับรองเพื่อพัฒนาตัวเองให้เข้มแข็ง ทั้งนี้ ที่ผ่านมา ไม่มีกฎหมายรองรับ ช่วงโควิดถูกแจ้งจับที่บุกรุกเข้าไปในบ้านประชาชนเพราะไม่มีกฎหมายรองรับ นี่กลายเป็นว่าเกิดเหตุการณ์ดึงเกมไม่ให้ร่างอสม.เข้าสภา ทั้งที่เป็นร่างที่ทั่วภาคเสนอเข้ามาจึงเสียความรู้สึกเสียใจ ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ดึงเกม เพื่อไม่ให้กฎหมายอสม.เข้า ไม่ใช่จริงๆ อันนี้เป็นความรู้สึกที่ลักษณะเป็นการตัดพ้อ ว่า ดึงเกมเพื่อจะไม่ผ่านร่างอสมก็คือไม่ให้เข้าเมื่อวานนี้ มีเสียงไหม ไม่เป็นไร นั่นทำให้เมื่อเช้าหลังจากคุณสมศักดิ์แถลงเมื่อเย็นวาน ประธานวิปฝ่ายค้าน พรรคประชาชน ปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล ก็ได้โพสต์ข้อความโต้คุณสมศักดิ์ว่าบิดเบือน โดยระบุว่าข้อที่หนึ่ง
วันนี้สภาผ่านพิจารณาร่างกฎหมายไป
สภาพิจารณาร่างกฎหมายไปถึง 6ฉบับ
สภาพิจารณาร่างกฎหมายไปถึง 6 ฉบับจนถึงทุ่มกว่านะคะ โดยพรรคประชาชนเป็นองค์ประชุมให้กับพรบทุกฉบับ ขอให้ท่านลองกลับไปถามสสในพรรคของท่านว่าในช่วงพรบที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่น 4 ฉบับนั้นพรรคเพื่อไทยแสดงตนเป็นองค์ประชุมตอนตรวจสอบองค์ประชุมหรือไม่ ท่านจะรู้ว่าพรรคไหนถ่วงเวลาให้ถึงร่างอสมล่าช้า 2. เอกสารในการประชุมวิปรัฐบาลเมื่อวันจันทร์ก็ไม่ปรากฏว่ามีแผนจะพิจารณาร่างพรบอสมในวันนี้
ก็คือเมื่อวาน
เพราะคงจะมีการประเมินแล้วว่ากว่าจะถึงก็คงค่ำมากแล้ว และในห้องประชุมวันนี้ก็ไม่มีแม้กระทั่งเอกสารประกอบการประชุมของพรบอสมวางเอาไว้ให้สสได้อ่านเพิ่มเพื่อเตรียมพิจารณาด้วยซ้ำ
3
การเสนอญัตติด่วนเรื่องสแกมเมอร์ได้มีการพูดคุยกันจริงค่ะแต่จะมีการเสนอในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือวันนี้ค่ะสิ่งที่คุณโรมพูดตอนท้ายการประชุม
ก็คือวันนี้
คุณประกรณ์วุฒิอธิบายนะคะ บอกว่าก็คือหากจะพิจารณากันต่อ ก็ขอให้อยู่กันจนจบ แล้วต่อด้วยญัตติด่วนกันไปเลยพรรคประชาชนพร้อมอยู่ร่วมประชุมต่อ 4. แต่การจะนำพรบอสมเข้าสู่วาระในวันนี้ในตอนค่ำ
ก็หมายถึงเมื่อคืนนี้ตอนค่ำ
ไม่มีทางที่จะสามารถพิจารณาจนจบได้แน่นอนเพราะว่าพรบนี้มีถึง 50 มาตราไม่รวมมาตราย่อยและมีผู้สงวนความเห็นเกือบทุกมาตราค่ะซึ่งผู้ที่สงวนความเห็นก็มาจากหลากหลายพรรค
และก็มาถึงการโต้ตอบที่สำคัญของคุณประกรณ์วุฒิถึงคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ค่ะ ประโยคเดียวที่ท่านพูดและเป็นความจริงก็คือสสส่วนใหญ่ไม่เข้าประชุมและถ้าหากท่านอยากรู้ว่าเป็นพรรคไหนบ้างคุณประกรณ์วุฒิบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะก็คือวันนี้ผมจะขอข้อมูลจากสภาว่าการลงมติพรบครูก่อนที่จะเข้าพรบอสมนั้นเหลือสสจากพรรคไหนเหลืออยู่กี่คนบ้างท่านจะได้ทราบว่าพรรคไหนที่พยายามตีกินเอาหน้าจะให้พิจารณาต่อทั้งที่สสแทบจะไม่อยู่ในห้องประชุมกันแล้วท่านจะได้รู้ว่าที่พรบอสมได้เข้าพิจารณาล่าช้านั้นเป็นเพราะใครกันแน่
ก็คือวันนี้ คาดการได้ พรรคเพื่อไทยก็คงจะบอกว่าความรับผิดชอบ ก็เป็นไปอย่างที่พรรคส้มเคยบอกไง
ค่ะ
อยู่แบบไร้ตัวตนไม่ใช่เหรอ รัฐบาลมีหน้าที่ต้องไปประชุม ถ้าจะถามเรื่องนี้ต้องถามรัฐบาลที่คุณยกมือให้ หมายถึงพรรคภูมิใจไทยพรรคกล้าทำอะไรต่างๆเนี่ย คาดได้เลย อาจแต่เพื่อไทยก็เข้าน้อย อาจจะถามเพื่อไทยก็บอก อ้าว ก็อยู่ลงมติแต่ไร้ตัวตนแบบที่พรรคประชาชนเคยทำไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เป็นประเด็นว่าใครจะได้หน้าได้ตาหรือไม่กับเรื่องกฎหมายอสม เพราะคุณสมศักดิ์ก็บอกว่านี่เป็นความพยายามเตะถ่วงร่างอสม ขณะที่คุณปกรณ์วุฒิบอกไม่ใช่ ในมุมที่ในความเป็นจริงมันไม่มีทางที่จะเสร็จอยู่แล้ว แล้วสสส่วนใหญ่ไม่เข้าประชุมเนี่ยพรรคไหน มันจะเป็นประเด็นเรื่องไก่กับไข่อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
อ้าว